ไผ่ Island นะคะ Bamboo Island เกาะไผ่ สวยมากทะเลขาวสะ น้ำใสสวย ผู้คนเยอะมากไม่มีคนไทยเลย <laughs> มีแต่ต่างชาตินะคะคนไทยก็จะเป็น guide staff นะคะที่มากับเรือ สวยงามมากเลยนะคะ ว่างมากเป็น กระโดดไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> สวยมาก เป็นหาดที่กว้างมากนะคะ แล้วก็ผู้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะนอนอาบแดดได้เยอะแบบไม่ต้องแย่งที่กันอะ อันนี้จะเป็นเกาะไผ่นะคะ เกาะไผ่ <laughs> นกเอี้ยงนะคะมาไม่รู้เหมือนคุยด้วยเหมือนคุยกับคน นี่จะเป็นเกาะไผ่นะคะแบมบู หาด เกาะไผ่นะคะแบมบูนะคะ ผู้คนเยอะมากเลยนะคะมาที่นี่กันเนาะเขามาอาบแดดเล่นน้ำตรงนี้เล่นน้ำทะเลสวยมากทะเลสวยแล้วก็ดำน้ำได้ด้วย ดำน้ำดูปะการังดูปลานะคะ สวยมากนะคะ หาดกว้างมากผู้คนเยอะแยะเลยนะคะ